และแล้วเราก็เข้ามาถึงปราสาทหินพันยอด โหคลื่นคลื่นมาแล้ว กล้องที่พวกเราถือกันอยู่มันเสี่ยงไหมเนี่ย
โอ้
โอ้ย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 
ยนิ่ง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 
และตอนนี้หลังจากที่นั่งเรือกันมาอย่างหนักหน่วงแล้วครับ เราก็ได้มาถึงจังหวัด Satun เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวปราสาทหินพันยอดกัน ก็มาดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง เห็นเขาบอกว่าต้องพายคายักเข้าไปด้วย เวลาเข้าไปเนี่ยเขาจำกัดจำนวนคนนะครับ เพราะว่ามันต้องเข้าไปในช่องเล็กๆ สวยแน่นอน ก่อนที่เราจะไปชมความงามของปราสาทหินพันยอดนะครับ เราก็จะมาชมความงามของเกาะโต๊ะบา
ถูกแล้ว
ก็จะมาตามหาหัวใจครับ เป็นฟอสซิลอยู่บนเขาเดี๋ยวเราปีนขึ้นไปดูกัน และนี่ก็คือหัวใจดวงแรก โอ้ เดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวก็เห็นอยู่ตรงนี้ โอ้โห สวยมาก นี่พี่เขาพามา
ไกด์ป่องพันยอดครับ ถ้าไม่ได้พันรูปเราไม่กลับแล้วครับ
เนอะมากับเซียนนะครับวันนี้
ทริปนี้ครับ ครับผม
ตอนนี้เรามารอเวลาให้น้ำมันลงนะครับ เราจะได้พายคายักเข้าไปชมปราสาทหินพันยอดกัน ว่าเราจะล่มหรือไม่ล่ม จะได้เอากล้องเข้าไปได้ นี่ตอนนี้เรากำลังจะพายคายักเข้าไปนะ เขาไม่ไว้ใจให้เราพาย เขาก็เลยพายเอง อ่ะดูหน้าพี่คนพาย <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเราจะลอดช่องนี้เข้าไปนะครับ ไปดูกันเลย และแล้วเราก็เข้ามาถึงปราสาทหินพันยอด private มาก ต้องเข้ามาทีละสองคนเท่านั้นด้วยคายักนะครับ เข้ามาด้วยเรือใหญ่ไม่ได้ มาดูหน้าสปอนเซอร์เราดีกว่า <laughs> ไม่มีคนนี้ไม่มีคลิปนี้นะครับ <laughs>
วิวที่สวยที่สุด มันเข้าได้เฉพาะน้ำขึ้น ถ้าขึ้นเยอะก็ไม่ได้อีกครับ เราจะเข้าไปเลยนะครับ เขาเรียกว่าท้องปราสาทนะครับ
โอ้โห
เราเปิดแอร์เข้ามาแล้ว
โอ้โหเย็นมากมืดด้วย โอ้โหสวยมาก เป็นไงล่ะ ทางออกแบบ grand grand มากๆต้องเป็นระดับน้ำที่พอดีมากๆถึงจะมาได้
พอดีครับพอดี วันนี้เราโชคดีนะครับ
โอ้โหตบมือให้ตัวเองหน่อย
โอเค นี่เราออกมาปากอ่าวแล้วนะ
อ่าโอ้โหคลื่นคลื่นมาแล้ว
เรือขึ้นเรือครับขึ้นเรือ
โอเคทุกคนอยู่ในความสงบพี่ป๊อป
มา
ป๊อปว่ากล้องที่พวกเราถือกันอยู่มันเสี่ยงไหมเนี่ย
โอ้
โอ้ยเฮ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 ้ย
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนิ่ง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 เลยโอ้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 ย
ครับ
หลบหลบกัน
เรือเรือลำนี้ราคาเท่าไหร่พี่ป๊อป
ไก่ป๋องพันยอดครับพันรูปเราไม่กลับนะครับ
เออไก่ป่องพันยอด
เออ อ่า
ใช่เราต้องให้ส่งกล้องนั่นแหละลำนี้เรือคว่ำนี่สปอนเซอร์ถอนหมดเลย มีคนเดินอยู่กลางทะเล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  คนเดินอยู่กลางทะเล และตอนนี้เรายืนอยู่บนสันหลังมังกรนี่เป็นทะเลแหวกนะครับช่างภาพพี่ป๊อปครับพี่ป๊อปว่าไงครับกับมุมถ่ายรูปอันนี้สุ่มเสี่ยงน้อยกว่าเมื่อกี้ไหม
เพลิดเพลินตรงนี้ดีกว่าครับ เมื่อกี้เรือรู้สึกชีวิตมีความเสี่ยงมาก
จุดเด่นที่นี่เป็นสันหลังที่มันมีความยาวประมาณครึ่งกิโลนะครับ ข้างหลังของเราคือเป็นผาปลดหนี้นะครับ จะเป็นตัวชูโรงตัวนี้นะครับถ่ายไปสวย
ก็คือถ้าน้ำลงปุ๊บมันก็จะเป็นหาด
หาดจะยาวไปประมาณไปไปถึงนู้นนะครับ แต่ก็
เราจะรออีกประมาณห้าชั่วโมงนะครับแล้วเราจะมาดูว่าหาดมันจะลงหรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวมันค่ำ
นี่ จบกันไปแล้วนะครับกับการพายคายักเข้าไปในปราสาทหินพันยอด ไม่น่าเชื่อมันจะสวยได้ขนาดนี้ใช่ไหมพี่ตาล
ใช่ใช่ใช่
เป็นอะไรที่ประทับใจครับพายคายักเข้าไปได้อย่างเดียวเพราะว่าช่องเนี่ยมันเล็กกว่าที่เราคิดมากเลย
อืม
ห้องสวยเข้าไปก็เป็นเปิดโล่งถ้ามาก็ต้องติดต่อให้เขาพากันเข้ามาเองนะครับ
private มาก
การเที่ยวครั้งนี้ก็ สี่ชั่วโมงครึ่งถึง ห้าชั่วโมงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ทางเพจเที่ยวพันยอดด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามทาง
อ่า
บี ที Channel นะครับ
อ่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับกดไลค์กด subscribe ฝากติดตามพวกเราได้ที่เพจเที่ยวจนมึนนะครับมีทั้ง Facebook ไอ จี YouTube อยู่ข้างล่างนี้ อ่าเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย ฮัลโหล โอ้โห สปอนเซอร์ ฮัลโหล ลำนี้เรือคว่ำนี่สปอนเซอร์ถอนหมดเลย พี่อย่าเพิ่งทิ้งเราไป พี่เขาทิ้งเราไปแล้ว
จุดแรกเราไปที่ตามหาหัวใจที่ปลายผาเที่ยวกัน แล้วก็เรามารีแลกซ์ที่อ่าวมะขามเมื่อกี้
อ่า
มาพายเรือมาเล่นกันท้องปราสาทเกือบล่มไปเมื่อกี้ แต่ไหวตัวทันนะครับ